เทใส่ถังเลยไหมคะคุณลุง เทเลย เทเลยนะคะ เทเลย ช่วยกันนะคะ อยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมนะคะ เทเลยนะคะนมสดลงในถัง2แกลลอนได้เลยนะคะ
โอ้มันหยด
อันดับที่2น้ำตาลทรายค่ะ ทุกกลุ่มคะน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ ขออนุญาตคุณลุงเพิ่มเติมเสียงด้วยนะคะ
มันอยู่ตรงไหนแค่นี้เหรอ
น้ำตาลทรายค่ะ
1/3 เขาไม่เอาหมด
ทรายแดง
1/3 1/3น้ำตาลทราย1/3ไม่เทหมดนะคะ
คนทุกคนเลยเนี่ย
คนเลยค่ะให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ วัสดุอื่นไม่ต้องนะคะยังไม่ต้องเดี๋ยวจะผิดสูตรนะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ฮอร์โมนนมสดนี่เร่งดอกเร่งผลใช่ไหมคะ
ให้น้ำตาลทรายละลายก่อน
เร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่ง ได้ทุกอย่าง คุณลุงบอกว่าฮอร์โมนนมสดได้ทุกอย่างต่อไปเตรียมผงชูรสค่ะ M150 ผงชูรส
เมจิก็ได้ของไอ้นั่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อหรอก
M150 ผงชูรสครึ่งเดียวครึ่งเดียว
ครึ่งนึงครึ่งนึง
ผงชูรสครึ่งถุง M150 หมดขวดไหมคะ M150 หมดขวดเลยค่ะ
หมดสอง
ผงชูรสครึ่งถุงค่ะ
M102เลยนะ
M100 2ขวดใส่2ขวดเลยค่ะ ผงชูรสครึ่งถุงนะคะลูกค้าต่อไปคนก่อนเนาะ
แต่ใส่แค่
กี่
นม
ครึ่ง
กรัม
เปรี้ยวค่ะ
เดียว
ทุกกลุ่มนมเปรี้ยวค่ะขั้นตอนนมเปรี้ยวแล้วนะคะนมเปรี้ยวค่ะ
10บาทแต่ใส่แค่นั้น
ประมาณ 35 กรัม
ชูขึ้นมาค่ะเปิดแล้วใส่ลงไปค่ะ
ใส่หมด3ขวดเลย
ใส่หมดเลยค่ะ ยก ครบแล้วคนค่ะทีนี้ขั้นตอนคน
เป็นแผล
คนให้น้ำตาลทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ
M102 ชูรสครึ่งห่อ นมเปรี้ยว3น้ำตาล1 ใน 3มันครึ่งแล้วเหรอที่ใส่ไปอ่ะ
น้ำตาล 300 กรัม ผงชูรสประมาณ35กรัม 3ขวด
3น้ำเปรี้ยว 3 M2
คุณลุงขาคนประมาณ คุณลุง
น้ำตาลทรายครึ่งชูรสครึ่ง
คนประมาณกี่นาทีคุณลุงบอกว่าถ้าเราเติมไข่ไก่ลงไปจะเป็นฮอร์โมนไข่แล้วก็ช่วยในเรื่องของอะไรคะทุกอย่างเหมือนกันนะคะแต่จะทำเป็นมันจะเพิ่มโปรตีนให้กับต้นไม้พืชผักสวนครัวทุกชนิดเพราะว่าไข่ก็โปรตีนนมสดก็โปรตีนนะคะทุกอย่างเป็นโปรตีนในวันนี้นะคะ
ถ้าใส่ไอ้นั่น ไอ้ สไลด์เข้าไปเป็นน้ำยาจับใบ
แล้วก็
เอาสไลด์ใส่ก็เป็นน้ำยาจับใบแล้ว
วันนี้ฮอร์โมนนมสดนะคะที่เราเลือกทำเพราะว่าหนึ่งกลิ่นจะไม่แรงนะคะ
ใส่น้ำยาจับใบจะได้ผลเพราะมันจะไม่ไหล
ฮอร์โมนนมสดกลิ่นไม่แรงไม่ใช่น้ำหมักกลิ่นจะแรงไข่กลิ่นก็จะแรงก็จะมีกะปิด้วยนะคะบางสูตรเพราะฉะนั้นในวันนี้เราไม่อยากให้ทุกท่านน่ะได้กลิ่นอะไรที่ไม่ดีนะคะเราอยาก ในเรื่องของการใช้ค่ะสัดส่วน เราทิ้งไว้ไหมคะเนี่ยใช้ได้เลย เราจะทิ้งไว้3วันนับไปเลยนะคะ3วันแล้วก็อะไรต่อคะ2ช้อนแกง ต่อน้ำ15 ลิตรค่ะ2ช้อนแกง